สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Philosophy Unveiled Podcast ที่เราจะสำรวจลึกลงไปในความคิดของมนุษย์สำหรับวันนี้บัญญัติเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สืบเนื่องมาจาก EP ที่ 4 ครับ ที่เราได้มีการพูดกันถึงเรื่อง Categorical Imperative กับบัญญัติข้อที่ 1 จะเป็นอย่างไรถ้าทุกคนทำแบบนั้น ในวันนี้ครับ เราจะมาดูในส่วนต่อขยายของสิ่งที่เราคุยกันไว้ใน EP ที่ 4 กัน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังกินมื้อเย็นกับเพื่อนร่วมงานอยู่ จู่ๆใครสักคนก็ดีดนิ้ว และพูดว่า เฮ้ย บอย มานี่ดิ หรือใครสักคนหนึ่งลงจากแท็กซี่โดยไม่พูดทักทาย บอกลา หรือขอบคุณคนขับเลยสักนิด คุณคิดว่าตัวอย่างเหล่านี้ มีอะไรที่เป็นจุดร่วมกันบ้างครับ สำหรับ ImmanuelKant แล้วนะครับ คนพวกนี้ปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ ราวกับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นแค่หมากตัวหนึ่ง หรือเป็นเครื่องมือที่ใช้เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมาย และนั่นเป็นสิ่งที่ผิดครับผม เราทุกคนควรปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ ในฐานะที่เป็นเป้าหมาย ไม่ใช่แค่วิธีการที่นำไปสู่เป้าหมาย มนุษย์ไม่ใช่เครื่องมือที่เอาไปใช้งาน ไม่ใช่หมากในแผนที่เราวางไว้ แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงแท้อยู่ในตัวเอง ทุกคนมีความหมาย โดยคานนะครับ ก็ได้ยืนยันแนวคิดนี้ผ่านมุมมองแบบอัตวิสัย หรือ subjective นั่นเอง โดยแนวคิดนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการมองว่าตัวเองเนี่ยแหละสำคัญที่สุด และในเมื่อทุกคนมองว่าตัวเองสำคัญที่สุด เราอาจจะกล่าวแบบเหมารวมได้ว่า โลกเนี้ยประกอบด้วยหมู่คณะของมนุษย์ที่มีคุณค่า ซึ่งถ้าคุณค่าที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกันในของคนทุกคนเนี่ยโลกมันก็คงจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่เผอิญว่าคำว่าคุณค่าเอ่ยคำว่าความดีเอ่ยคำว่าศีลธรรมความเหมาะสมในตัวทุกคนเนี่ยมันแตกต่างกันไปหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วครับ การที่สังคมที่ดีจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องอาศัยการทำงานร่วมกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และในเมื่อเราไม่ได้มองคนทุกคนเป็นเพียงแค่เครื่องมือเนี่ยเราก็จะเริ่มเคารพศักดิ์ศรีและคุณค่าของแต่ละบุคคลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบริกร ไม่ว่าจะเป็นขับแท็กซี่ หรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามรอบตัวเรา เพราะพวกเขาแต่ละคนนะครับ ล้วนมีคุณค่าในตัวเอง ทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่าครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่คานเนี่ยมองว่าเราห้ามทำแบบนี้กับคนอื่น ข้อที่1ครับ เราต้องไม่หลอกลวงหรือบงการคนอื่น เพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเอง ตัวอย่างเช่นการโกหกเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องลำบาก หรือจะเป็นการหลอกลวงหรือบงการคนอื่นเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เลื่อนขั้นในที่ทำงาน สิ่งเหล่านี้ครับล้วนบั่นทอนความไว้วางใจและความเคารพในความสัมพันธ์ และก็อาจจะนำไปสู่การพังทลายของความซื่อสัตย์ได้ในที่สุด ข้อที่ 2 ครับ อย่าเอารัดเอาเปรียบ การเอาเปรียบผู้อื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของทางเศรษฐกิจสังคมหรือส่วนตัวเนี่ย โยมเป็นสิ่งที่คานยอมรับไม่ได้ทั้งนั้น เมื่อเราเอาเปรียบผู้อื่นเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่เคารพศักดิ์ศรีหรือไม่เคารพคุณค่าของพวกเขา เราจึงปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งเพื่อบรรลุเป้าหมายเท่านั้นเอง ตัวอย่างในข้อนี้นะครับ อาจจะสะท้อนให้เห็นผ่านการจ้างงานที่เป็นธรรม การที่เราตกลงค่าจ้างที่เป็นธรรมอันเหมาะสมกับตัวแรงงานเอง การที่เรามีสถานที่ทำงานที่ปลอดภัย หรือการที่เรามีสิทธิและสวัสดิการให้พนักงานอย่างเหมาะสม ข้อที่ 3 ครับ เราจะไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย ทางจิตใจ หรือการกระทำใดๆที่อาจจะบั่นทอนความเป็นอยู่ที่ดี และศักดิ์ศรีของบุคคลอื่น ดังนั้นนะครับ ครั้งหน้าที่ไม่แน่ใจว่าจะปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร ให้ลองถามตัวเองดูว่า เราเคารพคนคนนี้ในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า หรือกำลังใช้เขาเป็นเหมือนเครื่องมือสักอย่างกันแน่ มันเป็นกฎที่ง่ายและใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับผม พบกันใหม่ใน EP ถัดไป ทุกวันอังคารและพฤหัส ที่เราจะมาสำรวจแนวคิดปรัชญาที่น่าสนใจอื่นๆ จนกว่าจะถึงตอนนั้น ขอบคุณที่ตั้งคำถาม สำรวจ และค้นหาต่อไปครับผม ขอบคุณครับ